จังหวะนี้โชว์เท่แล้วโชว์เท่แล้วจังหวะนี้กูโชว์เท่แล้ว
เออ ได้เรื่อยๆจะโดนคิวเลนปาด
จังหวะนี้กูบอกเลยโชว์เท่แล้วโชว์เท่แล้วโชว์เท่แล้ว
สปินไปแล้ว
คิวเลนคิวเลนเข้ากู
ทันปะวะ ซุปเอ๊ะเออซุปอะไร ซาต้าไม่ให้คนเล่นนะเพื่อน เอายิว
<chuckles> ตาตาไปไหนวะ ไปโรม
ไอ้โหล
ไป roam ดิครับโอ้โหจังหวะนี้จะไปเลนไหนได้
โซโล่ป่าวะ
<laughs> แล้วแต่มึงกูไม่ซีเรียสกูได้หมด
บินตามพี่มา
อะไรวะ
ที่อะไรเนี่ย
เออ เออเดี๋ยวกูบินตามไปเลยเพื่อน
โคตรแข็งจะตีไม่ตายอะ ป้อมก็ไม่กลัว
โอ้โห แล้วกูไม่ได้เปลี่ยน set item
เอ้ยไม่ใช่คิดนี้ <chuckles> เอาของโรมมากู
ดูกูยังใช้ของ roam ไม่ได้นะเว้ยเพื่อน
นะ
มึงไม่เปลี่ยน
ติด ติดไอ้นี่ไง อ๋อมันแทนที่ได้นี่หว่าใช่ไหม
ไม่เดี๋ยวมึงก็ แทนได้
แทนได้แทนได้
แทนได้ แต่มึงไม่ต้องรีบ
เออแข่งเก็บไว้
อืม เอาปิดเดียวจะอัพปั่นมันก่อน
ถ้าปั่นแล้วได้สองบุก
เปลี่ยนเข้าเลนมา ตายอย่างละครอะ
เฮ้ยนาคอสได้ด้วย
มันได้ไปแล้ว
โบทตามเข้าไปฆ่ามันโบทไปฆ่ามันเลยฆ่ามันให้ได้
ตีไวจะ
มันคือความผิดของมึง เจ็บเจ็บฟิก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 เออ เหี้ย
มารอบหนึ่งแล้วนะ
มันรอไงมันรอ ไปไป คิวเลนมานะเพื่อนคิวเลนมานะ
แย่งไม่ได้หรอก
สวย โอเค ช่วยเคลียร์ช่วยเคลียร์ โอ้ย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 เฮีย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 
บ้าอีพีดี <chuckles>
มานาหมดว่ะเพื่อน เฮ้ยโลจัดโลจัด จังหวะนี้โชว์เท่แล้วโชว์เท่แล้วจังหวะนี้กูโชว์เท่แล้ว
เออ ได้เรื่อยๆจะโดนคิวเลนปาด เรียนโลมากอะ
ช่วยหน่อยช่วยหน่อยช่วยหน่อย
ตีอยู่ตีอยู่ สโลว์แล้วเอาเลยเอาเลยกูแทงให้
สวยเพื่อน
อืมเมื่อกี้คิวเลนไม่ปาดนะ
จังหวะนี้กูบอกเลยโชว์เท่แล้วโชว์เท่แล้วโชว์เท่แล้ว
เอาดีวะ ออกได้เปล่า
ออก หาย
ออกได้ออกได้ แค่กี่
<laughs> ไม่ได้แล้วโอ้
อยู่เด็ก
มีคนลงมา3ตัว
เห็นละ
กูมีเปิดแมปแล้วนะ เยอะมากเลย เฮ้ยแป๊บแป๊บแป๊บหนึ่งกูต้องกดแทนที่ก่อน
ฮาชีไม่ได้ลงกูลงก่อน น่าเทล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  กดบินไปแล้ว
อุ้ยโห มันได้ไหลข้างหน้ามึงข้างหน้ามึง
มันวิ่งเข้าบ้านแล้ว
เจ็บจัดเจ็บจัด
ปิดป้อมนะเว้ยใครโดนอยู่ปะ
อืมโดดโดด
วะใจสุดจัด มันก็แค่ป้อม
ชื่อนี้เกือบตาย
คิวเลนคิวเลนเจ็บอยู่นะเว้ย
ลงมันไหลลงมันไหล
ยังไงคิวเลน
มันบินยัง
ดีแล้ว
บินแล้วล่ะ มันมีอตินะฮาชีอ่ะมันมีอติอยู่
ตีไปแล้ว
มันใช้ไปแล้วมันใช้ไปแล้ว
ไปลุยทั้งนั้นนะ
มันเกิดมาแล้ว
จะเข้าไปเลยล่ะ งั้นล่ะไม่เอาดีกว่ามั้ง
มันปิดป้อมไปแล้วปิดป้อมไปแล้ว
เดี๋ยวตายเดี๋ยวตายกูเจ็บ
อาจิฟิก
มันปิดบนดีกว่า6 นาทีพอดี
เทลตีดาร์ก ปล่อยแล้วปล่อยแล้ว
ระวังนะเว้ยมัน
โอ้โห เทลเกือบตายเทลปิดป้อมไปแล้วนะ ปิดป้อมได้มั้งเนี่ย
มาดีวะดูตัวตีป้อมนะแล้วตัว
กูตีทะลุ
เดี๋ยวมาปิดป้อมมาเนี่ย
เทลใช้ไปแล้วข้างล่าง สวย
ทรมานจัดตีป้อมเก็บเลสครับ บูเอาไม่ได้นะเว้ยไม่ใช่
กูไม่เอาก็ได้
เอาใครเอา
กูบินเสร็จปุ๊บกูตายเลยอะ
เฮ้ยมึงก็ออกโล่มาดิ
เอ้ยเป็นความคิดที่ดีไม่ต้องเปิดหรอกนะคิวเลนเนี่ย
เนี่ยคิวเรนอยู่เนี่ยกูรับอยู่เนี่ย
กำลังจะวิ่งไปเพื่อน
หนึ่ง
มา
กูตีนี่อยู่
ไปเคลียร์กลาง
เอ้ยจะตายหมดแล้ว
เอาจัดเลยวะ
ตีบูอยู่เอ้ยกำลังไปกำลังไป
มันหน่อยดิเพื่อน
อดทนไว้
โอ้โหกี้กูไปนู่นแล้ว <laughs> กี้ตามมาได้หมดเลยเหี้ย ตัวละหน่อย
อุ้ยไอ้เครื่องตก ไม่ อยู่ในพุ่มอยู่ในพุ่ม
อยู่ร่วมอยู่เลย เอาเลยเอาเลย
ไอ้เหี้ยอ้าวไหนอะอ๋ออยู่นี่มันดึงออก ยังเมื่อกี้กูเครื่องตกไอ้สัตว์
มังกรเราตีไหวปะ
เมจเราออกตัดเลือดแล้วใช่ไหมกูจะได้ออกอันนี้เลยเดียเดมไปเลย
ออกเวทไปเลยกูยืนให้
เออ ไม่ถึงว่ะเฮ้ย
มาคอสปิกมาคอสปิก ลองมันจะกลับไปทางเดิม
อยู่ตรงนี้อยู่ในพุ่ม
เอ้าคิดเลย
เฮ้ยโอ้โหขาดนิดนึง เฮ้ย มันเปลี่ยนไปให้ทาชิโรมแล้วเว้ย
ใช่ รอเลยนะคอยไปออก damage แล้ว
ตัวที่ว่าตีตีที่เออตีแล้ว
ต้อง ไม่ น่าดีนาคอร์ โอ้ยเคลียร์คีปได้
ใส่เลยแล้ว เลยยิงเลยกูแทงเอง
นาคอสไปนะเพื่อนนาคอสไป
เห็นอยู่เห็นอยู่8 วิ8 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 วิ
มาดิมาดิมา
ยังเออมันไม่มีฟิกมากูลืมไปมันไม่ปิดบ้านกูก็บอกว่ายังไม่ปิด กูแทงบ้าน เออ แล้วเขาเรียกดังเลยว่ะ
กูไม่ได้ไอ้นี่เปิดแมปนะกูเอา Arctic Off ขึ้นมาไว้ก่อนกดใช้ก่อน
เออ มันฟันกูไม่ตายหรอก กูไปฟันมึงอะฟันกูไม่ตาย โอ้
โอ้ยเฮ้ยโดนยก
นาคอสเริ่มรวยแล้วนะ
เออ มันน่าจะเปิดมังกรนะเพื่อน ไม่เปิดว่ะ อยู่พุ่มขวา
กอนมันจะรีแล้ว
แต่เขาไม่มีมานาน
มันไม่เอาหรอก มันไปเอา dark แล้ว
ยังมีเลย
มังกรไหม มังกรไหมมังกรไหมเพิ่มความรวยหน่อย
อีกครึ่ง ตีทันว่าอีกครึ่งนาทีอะ
ไม่ทันวะไม่ทันไม่ทัน
ได้โบทอยู่ตีทันนะ
4 วิ
ไม่มีใครมาตี ตีบนก็ได้ กูรีแล้วกัน ไอ้โบทไปละ
กูตีให้เอ้ยมีคิวเลนนะเว้ยเพื่อน ชิบหายละไอ้เฮ้ยโดนยก
ก็อยู่ ไอ้ที่กูเข้ามาโดนด้วยเนี่ย
แข็งว่ะกูไม่คิดว่ามันจะลากยกมาหากูดิ
เออ
เลยไม่ได้กูเลยไม่ได้ระวังยกเลย
ว่ามันจะกันตัวเอง
เออ กูเลยแบบตีป้อมชิวๆเลย
เดี๋ยวจะไปไอ้เหี้ย
เนี่ย
กำลังไปกำลังไป
ได้อยู่แล้ว
ยกไปได้ คิวเลนคิวเลน
คิวเลน ได้นะเว้ยได้หมดแล้วเนี่ยตีป้อมอยู่ตีป้อมอยู่
กลับมาแล้วนะคอนะ
ได้แล้วนะ
มันไปแล้วมันไปแล้ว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 
ไม่เป็นไร มันตัดเว็บหลัง ได้บาแลก
คิวเลนเพิ่งไปคิวเลนเพิ่งไปคิวเลนเพิ่งไป
ทันทันทัน
วิ่งไปนะมันวิ่งไป
มีบินปะบินเลย
ไอ้เครื่องตกเพื่อน
คิวเลนหลัง เฮ้ยกูชอบกินให้กูชอบกินให้
จบแล้วว่าก็
<laughs> กู ก็กะจะบินแหละแต่มันบินถอยหลังไง มันไม่ชินอะ
ออกก็ได้ออกก็ได้ เดี๋ยวเสียดาเพื่อน
<laughs>
เมดกู
มาคอแตก เทลฟรีเทลฟรีเทลฟรี
กูค้ำไม่อยู่
7วิกูมีช็อค กูค้ำอยู่กัน กูค้ำอยู่เพื่อน
กูหลบสกิลเมจ
รอก่อนรอก่อน7 วิ7 วิ7 วิ
อาชีตาย
คิวเลนคิวเลนคิวเลนเข้ากู
ทันปะวะ
กูออกไฟเลยนะ
ใบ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 
รถตำรวจวะ
ดีนะ ออกอันนี้
บินขึ้นไอ้เหี้ย
กว่าเรือเบสซิ่งมาเลยรอด
เอาแตกนะ
มันปิดป้อมมันปิดป้อม
อยู่ตีอยู่ตีอยู่
เจ <laughs> แบกเมตาจัดจัด บาลอนทำ damage สูงสุด